เอาดิเอาดิ
แม็ก เนี่ยนี่หนูนะ เนี่ยที่ชื่อในเกมชื่อหนูรังสิตอ่ะ มึงรู้ว่าทำไมในโลกนี้แม่มึงถึงเกิดมาได้รู้วะ ห้องทางยางขาดเว้ยไอสัตว์ มึงเคยโดนกูเตะหัวแล้วขาหักไปไอสัตว์
แม่แม่งด้วย
งงอะเดะหน้าหีรูปกิวมึงอ่ะกูบอกให้กูบอกหลายรอบนะให้เปลี่ยนอ่ะเอบวกอ่ะไอสัตว์ เอ็ดทั้งกิวไอ้หน้าหีวันนี้เป็นไงอ่ะ นอนวัดไปดิไอสัตว์
ชนคิวแพ้ไอ้เหี้ย จบยังจบปะ
เหี้ย
ดูมือนะไอ้สัตว์ดูมือนะไอ้แป๊ก
กูนะเว้ย นี่ฝากถึงน้องโอ๊ตวันช็อตนะเว้ยที่ชนคิวไปอ่ะรู้มือนะเข้าใจปะ ไม่ต้องมาเถียง SN หรอกไอ้เหี้ยพวกมึงอะลาว
เออจากชนรอบก็แพ้สองรอบอ่ะ
จริงบอกให้ไอ้เหี้ย โหลงไอ้สัตว์แล้ว พอชนแพ้ก็ไปเรียน SN มาแล้วทำคลิปตีหมูพ่อไงควายไอ้เหี้ย ตีหมูด่าใหญ่กูเยอะเดี๋ยวมึงจะร้องไอ้เหี้ยโอ๊ตเด็กกระโปรงไอ้เหี้ย
เออ เออมึงชนมาสองรอบแล้วแพ้สองรอบไอ้ยิ่งแม็กนี่แม่งมึงเคยส่องกระจกนับหงอกตัวเองไปเหี้ย
รู้มึงแพ้ไอ้เหี้ยโอ๊ตไอ้เหี้ยโอ๊ต
ฮะ ไอ้แม็กอ่ะมึงจะตายหาไม่ตายหาแล้วมึงทำตัวเหี้ยๆอีสานเคยส่องกระจกดูหงอกตัวเองป่ะ หงอกมีกี่เส้นมึงนับได้ไปสัส
นี่นะเดี๋ยวไอ้ป๋าทอมนะไอ้สัตว์ที่ปากดีทำเป็นแรปเปอร์แรปเหี้ยโคตรลาวเลยกูฟังมึงแรปอะหมา
ที่เขาแล้วว่ามาดีมาดีมาดี NVD NVD อะไร
ป่วยแม่งก็ไม่รู้ไอ้สัตว์เงือบเงือบพ่อ
มาดีมาดี NVD NVD อยู่นั่นอะ
ควาย
นี่แม็กนะ
เอา
ไหนๆมันก็จะตายไปจากโลกนี้แล้วมึงหัดทำหน้าให้มีสีสันมากไอ้สัตว์คำพูดมึงอ่ะดูดีนะเว้ยแต่ไม่ดูจะดีกว่าเชื่อกูดิ
ไอ้ตอนนั้นกูมีเฟซเยี่ยมแม็กเว้ยที่แม่งถ่ายรูปนิ้วกลางขึ้นนะเอาเหี้ยผู้หญิงมาโพสด่าหน้าตาสกมกไอ้เหี้ย คือกูก็ลบรูปทิ้งแล้วเหี้ยโดนหญิงด่าหน้าตาสกมกไอ้สัส
ไอออฟดิออฟ
เอาหมูอะไรไอ้เหี้ย
อ๋อมันกลัวไอ้เหี้ยอ๋อมันกลัวน้องโอ๊ตวันช็อต
ไอออฟ
นี่
มันเล่าให้กูฟังอยู่
นะทอมไม่เอาอย่าหนูเองหนูต่อได้ มึงอ่ะ
ยาวๆไปเหี้ยเอาน้องโอ๊ตอะมันไส้แม่งเหี้ย
มึงอีกไม่กี่ปีมึงก็จะตายแล้วเว้ยแม็กไอสัตว์
ที่อะไร น้องโอ๊ตเนี่ยอยู่มันอยู่พวกกูอ่ะมันยังเรียกฟุกว่าพี่อยู่เลยเฮีย
มึงหัดทำหน้าให้มีสีสันมั่ง
กระโปรงไปสัตว์มัน
คำพูดเนี่ยดีดีหน้าหี
ทำคุยอะไรเพ้อเจ้อไอ้เหี้ย
ไอออฟไม่เอาเหรอ
เฮ้ยมึงคุยอะไรวะ
ฮะ
เอาดิเร็ว
มึงคุย
เอาดิ
ครับสวัสดีครับผมชื่อสปิริตนะครับวันนั้นน่ะที่นายอ่ะมาท้าอะไรวะ
ดีคุย เป็นกิวเหรอ
ผมก็ไม่รู้อ่ะเออชนกิวอ่ะ
หมูว่าบอกให้เลย
ไอ้มึงอย่าแย่งไอออฟพูดด
โคตรหมูอ่ะจริงๆไอ้เหี้ยมันหมูอ่ะผมบอกให้นะไอ้เหี้ยพวกนายอ่ะไปเลียจากเซิร์ฟไหนมาฮะเซิร์ฟนู้นเซิร์ฟนี้เซิร์ฟนั้นอ่ะไอ้เหี้ยพวกผมมาแค่กิวเดียว
ิ
สอง
พวกนายไปทำไมพวกนายต้องไปเลียเพิ่มอ่ะ
ไอ้แล้วที่บอกนะว่าพันพวก9กง99เนี่ย 99เป็น RW นะเข้าใจว่า
เออไอ้เหี้ยจะชนกิวก็ชนมันเลย เก้าเนี่ยกิวเดียวกันเออ ไม่ใช่
จำใส่กระโหลกไปนะกูอะเน้นนะ
เพื่อนกันเพื่อนกัน
แต่
เน้นๆ
ถ้า
เออ
เลยเน้นๆเลย
อยาก ก็เข้าไป
เอาหัวใจเดียวกัน
ไอ้เหี้ยงอก
ใน
ด้วย
มีห้อง 99อยู่นะเออ
ไอ้สัส เอา
ดีนะถ้านายจะดิสกลับก็ได้นะเข้าใจมันโอ๊ตอะ
เอาไงใคร ใครอยากต่อ
โกโกโก
ดิสกลับมาเลย
เนี่ย
เออและ
แรปที่อะไรนะพวกกูเลยวันช็อตมึงไปก๊อปมามึงมาเหรอไอ้เหี้ยฮะ
พวกกูวันจัดพวกกูแม่งเก่า
นี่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 เราฟังเพลงกูนะกูดิสสดไอสัตว์
พวกก๊อปไอ้เหี้ย คำพูดเขามา
กูไม่ชอบแบบโซลาหรอกไอ้สัส
เออเออจบยัง
ก่อนมึงจะแรปนายแม็กกูแรปมึงก่อนมึงอีกไอ้สัตว์
อ่า
และฝ่ายอย่างนะไอ้แม็กนะที่มึงทำคลิปอ่ะดีพวกกูอ่ะที่มึงบอกว่าพวกกูตัดไป33ตัดไป33อ่ะ33พ่อมึงดิ
กู
พวกกูอ่ะตัดไป 1-1เข้าใจปะ
1-1 ไอสัตว์
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อีกอย่างนะเตะด้วยโค้งเตะด้วยแข้งมึงอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่
นี่นะ
เก็บข่าวไว้เดินก่อนดีกว่าเข้าใจปะ
ไม่ใช่ดาบแสงนะไอสัตว์
เอ้ยไม่ใช่เอ้ยกูพูดบ้างดิ
ทีหลังมึง
เอาวิ่งซ้ายชิดกองดับแสงดับแสงดับแสง
เอ้ยมีเขา ว่าแต่เขาจะถอดดาบตีเราเว้ย
เดี๋ยวกูสั่งวออยู่มึงใจเย็นบอกว่าดาบแสงไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่มึงทีหลังมึงไม่ต้องสั่งนะไอ้สัตว์ FC ที่อะไรหนาหน้าหี
อีกอย่าง และอีกอย่างนะตีลงตีล่ามึงอ่ะแบบหมอยหมาเข้าใจปะแบบไม่น่าเอามาเหมือนกิ้วพวกกูยังมีสองตีเข้าใจปะ
ควย ก็ควยมันเน่าอ่ะมึงไม่รู้เหรอ A บวกกิวอ่ะ
ไอ้บุกลิ้นทองไอ้เหี้ย
อีกอย่างนะมึงอ่ะไปลืมเลยแล้วตัดไปศูนย์ศูนย์แต่ไปศูนย์ศูนย์ศูนย์พ่อมึงดิเข้าใจปะ ไม่เอาไม่ดี
เออมันบอกพวกกู 33เลยพวกกู1-1ไอ้เหี้ยไม่ใช่
เนี่ย
พวกกู 1-1 เนี่ย
ดาบแสงไอ้เหี้ย
นี่แม็กนี่มึงเงียบก่อน เนี่ยไอ้เรื่อง skill ปากกิวมึงอ่ะพวกกูยังติดตามมึงอยู่นะเว้ย รู้ปะ
เอฟ แฟนคลับเลย
เลยบอกว่าลิ้นทองแดงลิ้นทองดงลิ้นทองแดงอ่ะ
คำพูดดิ
อย่างมึงอ่ะไม่ใช่ลิ้นทองแดงอ่ะมึงอ่ะลิ้นเหลืองอ่ะเข้าใจปะเรียนจนเหลืองอ่ะเข้าใจปะ
ที่
โอ้ยเหลืองไม่ว่าดีดำด้วยไอ้สัตว์
เออเออเฮียพอพอเฮียเดี๋ยวเขาร้องพอแค่นี้ดีกว่า
คำพูดมึงดีนะไอ้สัตว์แต่กูไม่ดูดีกว่า